ไม่ได้ล้างหน้าเลยอ่ะพี่ยังไม่ได้แบบ ทำอะไรเลยทำไมทุกคนยังไม่นอนอ่ะดึกมากห้าทุ่มครึ่งแล้วสวัสดีทุกคนค่ะ <coughs> สวัสดีทุกคนนะคะโอ้โหทุกคนนอนกันดึกมากมากมากจริงๆเสียงเปลี่ยนใช่ไหมใช่เพราะว่าพี่คิดว่าเสียงพี่เปลี่ยนเพราะว่าแบบอาจจะนอนดึกเนี่ยแหละแล้วสาเหตุที่พี่พี่ก็รู้ตัวนะว่าแบบทำไมยังไม่หายเพราะอาจจะนอนดึกแต่ว่าวันนี้ที่นอนดึกนะคะเพราะว่า เมื่อกี้ก็คือนั่งแบบ ดูคอนเทนต์ใน TikTok เล่นอะไรแบบนี้แล้วก็ถ่ายไป <laughs> ก็เลยก็เลยยังไม่นอนสักทีพอสไลด์ TikTok ไปเรื่อยๆแล้วมันก็เลยยาว สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ เห็นในไอจีว่าคุณไหน ใช่ใช่กล้องฟุ้งเหรอ หายฟุ้งไหมคะ หรือเป็นที่ฟิลเตอร์ สวัสดีทุกคนนะคะโอเคเจ็ดร้อยห้าสิบสี่คน เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดแล้วแปดร้อยแล้วที่ ยังไม่นอนกันตอนนี้ทุกคนนอนดึกกันมากจริงๆทุกคนนอนดึกกันจริงๆพี่ก็ไม่คิดว่าทุกคนจะยังไม่นอนนะเนี่ย อ๋อลงตรวจฉ่ำรีโวทุกวันคือพอขึ้นหน้าฟีดแล้วอะไรที่เกี่ยวกับพี่เงี้ยพี่ก็จะกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ <coughs> สวัสดีทุกคนนะคะไม่เดี๋ยวแบบน่าจะ ไม่เกินเที่ยงคืนมาไลฟ์แป๊บหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะพี่คาบอยทีเอสแล้วก็แพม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 นะคะ <coughs> สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่บัว เอาบอกให้พี่พักผ่อน <coughs> ทำโอทีอยู่ ก็รู้สึกว่าแบบ <coughs> พี่อะไม่ได้ไลฟ์นานมากๆแล้วโอ้ยขอบคุณค่ะพี่ถุงคือไม่รู้สึกเออไม่ใช่ ขอบคุณพี่ถุงแล้วก็พี่นอสซีขอบคุณทุกคนเลยนะคะก็พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้ไลฟ์นานมากๆแล้วคือล่าสุด ไลฟ์ไปตอนไหนอะแวบๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันเนี้ยรู้สึกว่า ยังไม่ฉ่ำเจอพี่ๆทุกคนยังไม่ฉ่ำวันนี้ก็เลยกลับบ้านมาแล้วก็ เคลียร์ของเก็บของ ถ่าย TikTok เล่น แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากไลฟ์จังเลยอยากคุยกับทุกคนแล้วก็อยากคุยกับทุกคนก่อนนอน <laughs> ก่อนจะไปล้างหน้าอาบน้ำนะคะ เฮ้ยพี่แกะกล่องสุ่มดิปะบางอันที่พี่ยังไม่ได้แกะ เว้ยแต่ก็มีแกะไปหลายกล่องแล้ว นี่ค่ะ อ่า ต้องบอกก่อนใช่ไหมว่าอยากได้อะไร อืม <laughs> โอ้ยน่ารักหลายตัวเลยค่ะพี่น่าจะอยากได้ Sweetheart Sugar จาละกัน เดี๋ยวลองมาดูว่าพี่จะแกะได้อะไร สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ใช่พี่ยังไม่นอนค่ะทุกคน ทุกคนก็ยังไม่นอนเหมือนกัน โอ้ยอะไรน่ารักจังเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคพี่จะลองแกะกล่อง มีหลายกล่องที่แกะไปแล้ว <laughs> แต่ไม่ได้ถ่ายทุกคนดูอ่ะ ทำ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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยน่ารัก นี่ค่ะโอ้ยขอบคุณนะคะ ได้น้องโอ้ยหัวใจขอบคุณครับ ได้น้องตัวนี้ น้องชื่ออะไรอ่ะ น้องชื่อว่า Heart Glow Dex Glam นี่ครับ ขอบคุณนะคะ นี่คือ ตัวน้องที่พีได้มา ตอนนี้ก็คือเยอะมากที่ห้อง คือเยอะมากแต่ไม่มีที่วางค่ะตอนนี้ เพราะตอนนี้พี่อยู่คอนโดนะคะ ขอ ขอทำการ ขอทำการ เก็บเงินก่อนนะคะ จะได้แบบว่าหาพื้นที่วางน้องๆ <laughs> ขอบคุณนะคะ ไหนดูสิอันนี้คือเป็นกล่องที่แบบอยู่ใกล้ๆตัวพี มีอีก มีอีก <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกคนเดินกันดึกมากอ่ะ หาซื้อตู้ให้ใส่แล้ว <laughs> ตอนนี้อาจจะยังไม่มีพื้นที่ให้วางตู้ ตอนนี้ของแบบของแน่นห้องมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ หุย โอเค พีพีมาลุ้นก่อนหนูว่าพีอยากได้ตัวไหนเนาะ อืม อืม พี่อ่านไม่ออกอ่ะ มันเป็นภาษาจีน พี่อยากได้น้องตัวนี้ละกัน เดี๋ยวลองมาดูว่าจะเป็นตัวไหน ทำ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  ทำทำทำ <coughs> ขอโทษสำหรับ เสียงแหบนะคะ <coughs> คือรู้ว่าควรพักผ่อนนะแต่แบบ <coughs> น่าจะกินชาไป แล้วมันยังไม่ง่วงเลยค่ะทุกคน วันนี้ใครกินชาไปแล้วยังไม่ง่วงบ้างคะ บอกพี่หน่อยได้ไหม <coughs> เฮ้ย มีตัวใบ้เป็นแท่นนี้ มันเป็นแท่นหนังสือ โอ้ ใช่ไหมนะ นี่ต้องมาจากจีนหรือฮ่องกงแน่เลย เพราะเป็นภาษาจีน น้องชื่อว่าเจมส์หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูแกะ <coughs> โอ้ใช่ค่ะเจมส์ นี่ ใช่ไหมเจมส์ ใช่ปะพี่อ่านถูกปะ <laughs> อ๋อลุ้นไปด้วยเหรอ ชาบวกกาแฟไปสองจะนอนตอนไหนใช่ไหม คือพี่ก็อยากนอนนะ แต่ว่าไม่รู้สึกง่วงเลยตอนเนี้ย แต่พรุ่งนี้อาจจะตื่นสายค่ะ คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะตื่นสาย <coughs> โอ้ย พรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ พรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะ มีงานไหมนะ <coughs> อ๋อ inter fan เหรอคะ Hi everyone เอ่อต้องบอกว่าอะไรดีอะ Hello all inter fans ทำไมยังไม่นอนอ่ะ Thank you for watching me นะคะ I love you guys. What time is it in your zone? อืม อันนี้มาดึกใช่เลย สวัสดีค่ะคุณบีดี Official ทักทายไทยทัก Oh many love from Vietnam. Thank you นะคะ Sending love to you guys นะ อ๋อ น้องชื่อซันวีแวนตัวนี้ใช่ไหมคะ ขอโทษนะพี่อ่ะ <coughs> เป็นคนไม่ค่อยได้จำชื่อตัวการ์ตูนเท่าไหร่ ถ้าพี่พูดภาษาอังกฤษไม่ถูก correct พี่ด้วยนะ เอ่อ อ๋อเจอที่แฟชั่นตัวจริงน่ารักมากขอบคุณค่ะ อ๋อแล้วพี่พี่นะขอบคุณค่ะ <laughs> Love you from Singapore. Love you too. <laughs> อืม เจอบีบีที่แฟชั่นอยากพูดได้หลายอย่างแต่พอเจอบีบีทุกอย่าง blank หมดเลย โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ได้ค่ะ พี่กัดเสื้อเหรอ พี่ได้มาอีกทีนึงอ่ะ <laughs> อ่า เออ นั่นสิ ทำไมทุกคนยังไม่นอน Hello from Philippines. Hi Philippines. ต้อง Filipino ไหมคะ Hello from Cambodia. Hi Cambodians. อืม สาวมาเลเซีย สวัสดีค่ะ สอนหนูพูดภาษามาเลหน่อยค่ะ อ่า ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรเหรอคะ เอ่อ เพลงพี่อะจำชื่อเพลงไม่ได้ เป็นเพลงของพี่เจฟซาเธอร์ที่เป็นเพลงที่แบบเหมือนที่วิมาน something อะที่แบบว่าเกี่ยวกับแบบ เหมือนประกอบเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งแล้วมันออกแบบ คือพี่อะชอบเพลงที่มันเป็นเหมือนกึ่ง กึ่งแบบสากลหรือว่าแบบแต่ผสมความเป็นไทยเข้าไปอยู่แบบดนตรีไทยหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบเพลง เขาว่า กับ กับ Day One ค่ะ ช่วงนี้ที่ฟัง แล้วก็ชอบเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยที่ชื่อ รักเอ่ยรักเอ่ยไหมคะ ไม่แน่ใจเฮ้ย มาล่าขอบคุณครับ อ่าเหมือนวิวาวิมานหนามใช่ค่ะ ทำไมกล้องมัวเหรอ หรือมันเป็นที่ฟิลเตอร์อ่ะ ขนตาสวยมากเพราะฟิลเตอร์ป่ะอ๋อไม่ใช่ <laughs> Uh, waiting for your new ละคร Love from Philippines. Thank you นะคะ Thank you so much ค่ะ Please stay tuned for my new ละครนะคะ อ่ะเพลงเหมือนวิมานน่าจะใช่นะคะ คุณคุณชื่อนี้ <laughs> เป็นคนไม่ค่อยจำชื่อจริงๆนะ แบบไม่ว่าชื่อเพลงชื่อหนัง ชื่อตัวการ์ตูน ไม่ค่อยได้เลยอ่ะ อ่ะใช่เหมือนวิวาขอบคุณค่ะ อ่า Day One ใช่ พี่ว่าความหมายดี เจอที่สามย่านขอบคุณค่ะไอ้ยยักอะ โอ้นั่งปั่นงานให้เด็กๆอยู่สู้ๆนะคะ inter fan เยอะมากเหรอ โอ้ย ต้องต้องบอกยังไงดีอ่ะ <laughs> อ่ะยังเป็นสาวจุฬาแบบพี่พีพี สู้ๆครับขอให้ ขอให้ทำได้นะ อ่า ยังไม่นอนค่ะ อ่า อ๋อชอบพี่พูดอิงรอสำเนียงดีขอบคุณค่ะเฮ้ยขอบคุณครับ พี่ก็พยายามที่จะสื่อสารเหมือนกันค่ะคือพี่แบบพี่รู้สึกว่าพี่อะ พอพูดพอคุยสื่อสารได้แต่ถ้าสมมติว่าต้องแบบ จับไมค์แล้วขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยมันจะตื่นเต้น <laughs> มันจะตื่นเต้นนิดนึงหรือเวลาแบบออกสื่อออกกล้องเงี้ยมันจะเคอะเขินแต่ถ้าเราแบบเจอตัวการเจออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะกล้าพูดกล้าคุยมากกว่า มันเหมือนแบบเหมือนเรายังใหม่แบบสมมติว่าเวลาแบบเพิ่งเข้าวงการมาแล้วถูกให้พูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งพอรู้สึกว่าเหมือนพอมันออกออกสื่อหรืออย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นแบบ อีกภาษเขาเรียกว่าอะไรอะคำศัพท์จะต้องเป็นอีกภาษาหนึ่งให้แบบสวยขึ้นแต่พี่เข้าใจแหละว่าแบบสุดท้ายแบบใจความสำคัญมันคือการสื่อสารแต่เราชอบแบบ อยากอยากให้ภาษามันสวยอะไรอย่างเงี้ยชอบภาษาอังกฤษแล้วแบบอยากให้ภาษาอังกฤษมันสวย อืม เจ็บคอเหมือนกัน <laughs> อยากจะบอกว่าพักผ่อนเยอะๆก็ไม่กล้าพูดเต็มปากเต็มคำเพราะว่าตอนนี้ก็นั่งนั่งไลฟ์อยู่ เอ่อ พี่น่ารักขอบคุณค่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ อ๋อสวยขึ้นเยอะมากขอบคุณค่ะ อาจจะฟิลเตอร์ด้วยผอมลงด้วย เชียงรายน้ำท่วมหนักเลยเออพี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะทุกคนที่กำลังน้ำท่วมอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะภาคเหนือเนอะก็เป็นกำลังใจให้จริงๆอ่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะแล้วก็ เรียกว่าไงดีอ่ะแบบ ไม่รู้อยากอยากช่วยเหลือมากๆเลยอ่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยจริงๆแล้วก็ ระวังพวกแบบ ปลั๊กไฟหรือว่าใดๆเลยอ่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยเฮ้ยน่ารักอะขอบคุณนะคะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ อืม อ๋อรีวิวแต่งหน้าเองตอนวันซ้อมเต้นกับวันเกิดพี่ก้าวชอบลุคสบายขอบคุณค่ะ โอเค ถ้ามีเวลาและโอกาสจะลอง สอนแต่งเขาเรียกว่าอะไรอะทำคลิปแต่งหน้าของพี่เอง เพราะว่ามันต้องตัดต่อด้วยไงคะ ก็จะแบบใช้เวลานิดนึง อ๋อเล่าไปเล่าตอนไปเรียนแลกเปลี่ยนจริงๆพี่ไม่เชิงเรียนแลกเปลี่ยนพี่ไปเรียนซัมเมอร์ค่ะ ที่อังกฤษตอนนั้น ตอนนั้นมันแบบ เห็นเห็นเพื่อนไปแลกเปลี่ยนกันเยอะเอ้ย ว้าวเฮ้มากขอบคุณค่ะ ก็คือแบบเพื่อนพี่เหมือนแบบไป work and travel กันเยอะมากแล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่า โอ้ยเพื่อนพี่ห้าคนไปต่างประเทศกันหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วเราอยู่ไทยคนเดียวเราก็เลยแบบ ทำยังไงดีแล้วก็ทุกคนเหมือนแบบพอไป work บางคนก็อยากไปเรียนต่ออย่างเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออแม่งั้นแบบพี่ก็อยากแบบไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ฝึกภาษาด้วย ก็เลยได้ไปค่ะ เราพอได้ไปตอนนั้นพี่ไปสองเดือนมั้งไปเลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือพี่ก็ไปเรียนเรียนภาษานั่นแหละเพื่อที่จะแบบ เอาไว้สำหรับแบบสื่อสาร วันแรกทุกคน วันแรกไปถึงคือแบบแบงมากคือหูแบบหูดับคือไม่เข้าใจเลยเพราะว่าเหมือน พี่มีญาติอยู่ที่อังกฤษด้วยแล้วเหมือนเขาก็เลยบอกว่าแบบ วันแรกมันคือแบบประสาทหูสำคัญมากเพราะว่า มันต้องใช้หูแบบให้ชินกับภาษาสำเนียงที่เขาพูดอะค่ะคือตอนนั้นอะพี่พี่นั่งพี่นั่งบัสเขาน่าจะใช้บัสอยู่มั้งเออบัสใช่พี่นั่งบัสไปใช่ไหมคะ แล้วตอนนั้นไปลงสถานี โอ้ยน่ารักอะเอ้ยไก่เน่าเหรอขอบคุณครับ ตอนนั้นไปลงสถานีมันเขียนว่าถ้าแบบมันเขียนว่า Royal Oak แบบ Royal แบบ น่าจะ R O Y A L Royal แล้วก็ O O A K มั้งถ้าพี่จำไม่ผิด เราแบบพี่ไม่รู้ว่าหูพี่ฝาดหรืออะไรอะแต่คือ แต่คือพี่ได้ยินแบบพี่ก็แบบหลับหลับหรือเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยว่าแบบโอเคเดี๋ยวเราลงสถานี Royal Oak นะ Royal Oak นะ ปรากฏว่าไม่ได้ยิน เพราะว่าเขาพูดว่า Liar Lake แล้วพี่ก็แบบฮะคือแบบว่าคือพี่ไม่รู้ว่าแบบพี่ฟังแบบไม่ออกหรือยังไงแต่นะตอนนั้นเหมือนเขาบอกว่าแบบ Royal Lake อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันพูดควบหรือแบบ เหมือนศัพท์บางศัพท์ของอังกฤษแบบบริติชอะพี่รู้สึกว่า มันจะมีบางคำที่จะแบบมันเขียนแบบนี้แต่ทำไมมันอ่านแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องปรับหลายอย่างมากๆหรือแม้แต่ครูที่สอนเองเขาก็บอกเหมือนกันว่าแบบฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่มันอ่านแบบนี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแบบโอเคก็พี่ใช้เวลาเกือบอาทิตย์ในการปรับหูก็คือแบบเพื่อที่จะฟัง ฟังคนรอบข้างให้แบบรู้เรื่องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือประสบการณ์ที่แบบ พี่ได้ไปเรียนซัมเมอร์ ก็เลยทำให้แบบ ทำให้เหมือนแบบเราได้แบบประสบการณ์ใหม่ๆอะไรเงี้ยก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี <laughs> เอ๊ะ ขอบคุณนะคะ กำลังอ่านคอมเมนต์นะคะ ออกไปเรียนภาษาตอนซัมเมอร์ไปเกาหลีสนุก เป็นยังไงบ้างคะ อยากอยากรู้ประสบการณ์เหมือนกันว่าแบบ อยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ เหมือนแบบพอไปแล้วแบบ ภาษาที่เราแบบต้องฝึกอะไรอย่างเงี้ย มัน ทำยังไงได้บ้างอ่ะ <laughs> งงคำถามพี่ปะ อุ้ย กดผิด เอ่อ มีแผนไปเที่ยวต่างประเทศไหม ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ แต่ก็ เหมือนจะมีที่แบบ ต้องไปของงานอะไรอย่างเงี้ย เออเสียงขึ้นจมูกเดี๋ยวอีกแวบหนึ่งใกล้แยะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ เขานะคะ อยากทำ YouTube ไหมอยากทำค่ะ อันนี้ไปเรียนตอนปีไหน ปีสามเอ้ยน่ารักอะขอบคุณครับ ปีสามมั้ง น่าจะปีสามมั้งคะไม่แน่ใจอ่ะจำไม่ได้อ่ะ ขอเทคนิค present ที่คนเยอะๆ พี่ว่าประสบการณ์นะสำคัญนะ แต่ความมั่นใจไว้ก่อนดีที่สุด แล้วก็รู้ข้อมูลไว้ แบบรู้สิ่งที่เราจะพูดอ่ะ อันเนี้ยสำคัญ เพราะว่าพอเราไปยืนตรงนั้นแล้วอย่างเงี้ย สิ่งที่เราต้องพูดมันคือข้อมูลเราล้วนๆเลยค่ะ เอ่อ จะบอกว่าพี่คือเหมือนตอนพี่เรียนตอนเด็กๆอ่ะ เหมือนโรงเรียนพี่อ่ะมีงาน present บ่อยมาก ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่า ที่ทำให้ค่อนข้างแบบคุ้นชินกับการ present แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย เกือบ เออที่โรงเรียนตอนนั้นพี่เรียนเซนฟางแล้ว มีงาน present บ่อยมากเอะ present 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 อะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่า สิ่งสำคัญก็คือ ออกไปฝึกพูดบ่อยๆ แล้วก็รู้สิ่งที่เราจะพูดแค่นั้นเลย <laughs> ภาษาอังกฤษที่ฟังยากที่สุดคือภาษาอังกฤษบนบัสจริงๆค่ะ ใช่ไหมคือพี่ไม่รู้ว่าแบบคนอื่นเป็นแบบพีหรือเปล่าอะแต่ว่า <laughs> พี่ฟังแล้วแบบโอ๊ยยากแบบใช้เวลาปรับหูเยอะอยู่ค่ะ อ๋อ อ่าสำเนียงบริติชฟังยากจริง จริงแต่ว่า ถ้าแบบมันก็เพราะเนาะแบบพี่ก็แอบอยาก พูดได้เหมือนกันแต่แอบพูดยากสำหรับพี่สำเนียงบริติชแบบ อะไรอะ bottle อะไรนะ a bottle of water อะไรเงี้ยแบบมันแบบเออ แต่ก็แบบอันนี้คือไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะพยายามที่จะพูดให้ได้เหมือนกันอะรู้สึกว่าแบบ สำเนียงอังกฤษมันดูแบบมันมีความแบบ posh อะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเออดีจังเลย แต่สำเนียงอเมริกาก็ฟังง่ายรู้สึกว่าเวลาได้ยินแล้วก็รู้สึกฟังง่ายสำเนียง สำเนียงออสซี่ใช่ไหมคนออสซี่ก็รู้สึกว่าฟังแล้วก็เซ็กซี่ ชอบทุกสำเนียงเลย อ๋อ Hello พี พี fan from Philippines. Hello. Hi. สวัสดีค่ะ How are you? ได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ เอ่อ เออต้องไปนอนแล้วโอเค พี่ว่าเดี๋ยวพี่ก็เตรียมไปนอนแล้ว ด้วยดีกว่าเพราะไม่งั้นมันจะดึกมากเนอะแล้วก็จะพาทุกคนดึก วันนี้เที่ยงคืนสำเนียงใต้ล่ะคะ ชอบอย่างแรงนี่ชอบมาก <laughs> โอ้เป็นนักแสดงหญิงคนแรกที่ตกพี่ได้ชอบความสดใสของพี่มากขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ โอเค พี่คิดว่า <laughs> เดี๋ยวพี่ ไปแล้วดีกว่าเพราะว่ามันจะเที่ยงคืนแล้วจะได้ไม่ดึกมากแล้วทุกคนก็จะ ไม่ต้องนอนดึกด้วยขอบคุณที่มาดูไลฟ์นะคะขอบคุณโอ้ good night ขอบคุณค่ะพี่บัวขอบคุณค่ะ ไอติมพี่ไอติม โอเค บ๊ายบายฝันดีนะคะทุกคน Good night นะคะ บ๊ายบาย